โอเค ได้แล้ว นะทุกคนนะ <laughs> โอเคพอทุกคนก็กาสวีมึงแหลกอีกแล้ว กาสวีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ตกได้ปะวะ เอาเดี๋ยวสิ โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีนะทุกคนนะห่างหายไปนานกับ Minecraft เลยกู ก็วันนี้อยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะทุกคน EP 9แล้วทุกคนกับเอาชีวิตรอดประกอบเฮียเนี่ย ผมได้ไปทำไอ้เครื่องนี้ ใช่เพราะของมันรกบ้านและไอ้นี่ แหม พวกมันเล็กข้าวมันรกบ้านเราไปเผาซะเอาไปทำปุ๋ยซะ โอเคทุกคนจาก part ที่แล้วเราทำไอ้หุ่นโง่แล้วไหม วันนี้ เราจะมาทำ เสาไฟ ลอยน้ำ เราไปหาเสาไฟก่อน ว้าวขอบคุณครับทั้งมากเรียน เดี๋ยวสิมันต้องมีเยอะกว่านี้สิ วัน ไอ้เครื่องนะครับไงวะ เจอได้หรอ เราจะคว้ากับไม้ใช่ไหม คว้ากับไม้ใช่ไหม เอา อ๋อกระจกเลยไอ้สัส กูต้องเผากระจกอีกแล้ววะ เราต้องไปหากระจกทุกคน ลาลาลา ผมทำไปแล้ว2ต้นนะ ใช่ เราทำไปแล้ว2ต้น คอยในบ้านมีเถิดกระจก นี่วะแล้วใครมาวะ คุณลุปสนี แป๊บทุกคนโอเคทุกคนกลับมาอีกทีนะ เมื่อกี้บุรุษไปรษณีย์มาส่งใบเลือกตั้งนะทุกคน กูไม่ใช่โต ทุกคนเอาเขาจะผิด กองลงมาดีเลย เขาซ้ายเขาซ้ายเขาซ้าย เราทำไม่ใช่กี่ตุนทำไมเวะ เดี๋ยวมันต้องว่างหมดสิแล้วก็คอร์ส แล้วก็แผ่นไม้เอ้าไม่ใช่เหรอ โอ้ยมันต้องใช้กระจกใสเรื่องมากเรื่องยินนั่นเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนขอไปเป็นร้อย โอ้ เราจะคราฟก็แรกไปเลย ปะ เป็นได้อันเดียวเลยนะ เออใช่ปะ เดี๋ยวสลับกับเองไปตกปลา ไม่เอาปีกสิ ทุกคนนะปีกเราก็ใช้ไม่ได้เราก็ใช้งานไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าเราไม่มีพลุ ถ้าอยากให้มันใช้งานได้มึงต้องเอาพลุมาใช่ ตรงนี้ ไม่ทำไมก็เดี๋ยวเราจะทำเป็น ฟาร์มไข่ใช่เพราะว่าเราต้องการไข่ไปทำอะไรไม่รู้ วิธีการโง่ เป็นหวัดนี้ ตอนนี้ผมเป็นหวัดแล้วก็เป็น อะไรนะร้อนใน มาค่ะมาค่ะมาค่ะ อยากกดชิปสิ เออใช่แล้วตรงนี้เราจะทำเป็น อะไรวะ ตามใจงู อ้าวไข่ไก่ฟีฟอง ไอ้เหี้ยนี่ไม่โง่ไม่วิ่งลงน้ำไม่ใช่ เฮ้ยเราต้องอัดโอ้ย เจ็บแม่ ผมขุดไปได้ยันทรายทุกคน ตอนนี้พวกเรามันแรง ปักทับไปในนี้ แสงสว่างอันน้อยนิดสนใจ ใครอยู่เนี่ย เราไปนี่วะทำเสาไฟ ต้นแรกมา เดี๋ยวอุปกรณ์ไปแล้ว วิ่งแป๊บลืมรัว sorry ตอนนี้เวลเราก็เท่ากับ8นะโอ๊ย ไอ้เหี้ย จิมนะเฮ้ย รั้วไม้กูเก็บไว้ไหน <coughs> เพอร์เฟกรั้วไม้ทั้งบ้านกูหาหมดแล้ว สลับ สลับน่าจะได้ใช้เยอะจังมัน พอกูต้องการของเบิร์ดมันมีของโอ๊กไอ้เหี้ย วันนี้เราก็ไปกับขาดแคลนอาหารนะเพราะว่า นี่ คนดีมางู ผมคิดว่าเราควรต้องไปพิชิตไอ้เจ้าวิหารการเดียนแต่ไม่อยากไปเพราะว่า มีแต่ของไก่ ไกลเกินไป เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหมากูก็มีเยอะนี่หว่า ไปรูดถอด สติ๊กแบบ ทำได้9อันนี้22อันได้กี่เครื่องตัวใหญ่ ใช่ไง7เครื่อง8อัน กูไม่ได้สร้างแค่8เสานะสัส สร้างให้ดูก่อนก็ได้ว่า อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็บอกต่อขึ้นปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ก็วางเป็นไอ้นี่ ปุ๊บแล้วก็ใช้เป็นไอ้นี่ปุ๊บ ปิด ปิดให้ไฟมันดับ ไฟไม่ดับใช้ไม่ได้ เพราะว่าอะไรไม่รู้ กูต่อเข้าไปเลยดีกว่า กูต่อกันแล้วกูจังนะ หน้าจอโคตรแหลกเลยบ้า โอเค เอาลืมดูขึ้นไม่ได้ แล้วก็ เอาไว้ 1 2ให้มันเป็นอย่างนี้นะให้ดูชัดๆ พอตอนคือไฟก็จะสว่างเองนะเดี๋ยวพอสร้างเสร็จเดี๋ยวเราเปิดให้ดู เราต้องมีการทดลอง ชีวิตเกี่ยวกับการเสี่ยง ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้อัดมาครับแล้วเพราะว่าผมไปเล่นเกมอื่นแล้วผมติดเกมอื่น ไอ้กูบอยมึงปิด ผมสร้างมันไม่สวยนะเพราะผมต้องสร้างเพราะว่ามันใกล้จะจบซีรีส์แล้ว เพราะซีรีส์นี้เราสร้างมาได้เยอะไงเราก็เลยต้องจบมันไป เป็นซีรีส์ที่น่าเอาไว้มาก กูไล่วางเลยดีกว่า มา เอากูเลยวางนะ ทำไมบายเบิร์ดเราขาดแคลนจังวะ แล้วก็ นี่ โอเค ว้าว ว้าว หมดเย็ดขี้ กูเก็บไว้ในบ้าน กูไม่ได้โง่ นี่ 48 อันเนี่ย บอกแล้วกูไม่ได้โง่ แล้วคราฟไปอีก2เครื่องเป็น7อย่างนี้นะ แล้วเราก็ ผมคราฟไปเยอะ โอ้ ทุกคน ผมเตรียมอุปกรณ์ไปแล้ว แต่ไอ้กระจกนี่ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้ไปเช็คไอ้เครื่องนั้น ลืมกระจกเลยไอ้บ้าเลย แล้วก็ มาวางบล็อกโคไฟก่อนก็ได้วะ กดสเปซบาร์วางก็ได้วะกูเนี่ย อ๋อมันยืนวางได้ อ๋อ ว้าว ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย โอ้ย ตัวเตี้ยไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ไม่ได้ เสาไฟมันจะสูงไปป่าวะ ไม่น่าสูงมั้ง โอ้ย กูตกขึ้นที่สูงเงี้ยหรอ ข้อเสียคือการสร้างเสาไฟคือเราต้องหาที่สูงเพื่อต่อ และจุดที่แย่ที่สุดคือตรงนี้ มันไม่มีที่สูง อะไรวะเนี่ย กู วางนี่ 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 เอ้ย อะไรวะเนี่ย ฮู้ แล้วเราก็เลยวางไอ้นี่เลย โอ้ รำคาญชิป วิธีคนฉลาด ปิด เราตัดเราก็ต้องตกน้ำใช่ไหม พอตกไปลึก โอ้ สูงแท้เนาะ ปิด พ่ออย่าตกกลางคืนถ้าเราไม่ปิดตอนกลางคืนมันไม่สว่างนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าไม่สว่างหรือสว่างแต่แน่ๆขอให้ปิด เดี๋ยวมันจะได้หมดเราไฟในหมู่บ้าน โอเค กูจะตายได้ กูจะตายได้แล้ววันเนี้ย ผมเป็นร้อนในโอ้เจ็บปาก แล้วผมไปไข้โอ้ รันทดชีวิต ปีเซ่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมครับเล่นแต่เกมอื่น ติดเกมขั้นเทพ นั่นมันใกล้มืดแล้วมันใกล้มืดแล้ว ทุกคนเตรียมตัวดูมันจะสว่างเอง แล้วพอเช้ามันก็จะดับ สงสัยแล้วสิมันเป็นยังไง เราต้องรีบทำให้เสร็จแล้วก่อน นี่เห็นไหม สว่างเอง แต่ตรงนี้สักเสาอะตรงนี้มืด ตรงนี้ ว่าไม้เบิร์ดเราหมดแล้ว ไม่ มันหมดแล้ว สร้างบ้านเราก็ไม่ต้องเยอะทำไมไม้เบิร์ดหายไปหมด เราขาดแค่ไม้เหรอ มันสวยนะ แต่เราไม่มีไม้เบิร์ดแล้ว เราต้องบินไปตักไกลๆอ่ะแต่ว่าไม่เอาอ่ะ มันเปลืองเวลาเรา ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตรงนี้มีแล้วใช่ เหลือแค่ต้นเดียวโหแล้วกูทำอะไรเยอะแยะวะสัส เฮ้ย อีกไม้เบิร์ดเอ้ยกูว่าแล้ว กูไม่ได้โง่ ทำไมกูตาถ่วยสองอันนี้วะ เฮ้ยปุ๋ย48อันวะ เฮ้ยกูเอามาจากไหนวะเนี่ย ซีรีส์นี่โคตรตาถั่วเลย เอาวางเนี่ย ไม่ได้เอาเทียงลงหน่อยเฮ้ย ไม่ต้องคิดยาว ผมครับไอ้ตรงนี้ค่อยมาทำลายทีหลังช่างมัน ขอเก็บมันหน่อย เห็นไหมเราจะแบ่งไปเป็นหมวดหมู่ โอ้ยบ้า ค่ามันโคตรเยอะไอ้สัส เราไปหา ของใส่อยู่ ของใส่ขอตกแต่ง
ก็บอกว่า เวลาใช้แต่ละครั้งสามารถเลือกได้จะเอาน้ำเปล่าก็ได้ หรือว่าจะเอาน้ำที่ผสมสารเคมีก็ได้ แก๊สน้ำตาที่ผสมลงไปเนี่ยก็ไม่เกินครั้งละ 3% ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้ชุมนุม นักข่าวก็ถามเลยอาจารย์ต๊อดไงอาจารย์ต๊อดบอกว่ามันมีสารอันตรายมันเข้มข้นมากเกินไป พลตำรวจตรียิ่งยศบอกว่า มันก็เป็นไปได้ว่าน้ำที่เอาไปตรวจมันอาจจะเป็นคนละแหล่งกับน้ำที่ใช้ ไปขูดมาจากพื้นหรือเปล่า ถ้าเอามาจากพื้นมันก็อาจจะมีการปนเปื้อนและคราบเปื้อนได้ ยืนยันว่าน้ำที่เอามาใช้เนี่ยมาจากการประปานครหลวง เป็นน้ำจากหัวจ่ายน้ำประปา ซึ่งขอมาใช้กับเหตุการณ์ที่มีความฉุกเฉิน สารสีม่วงคือเมทิลไวโอเลต 2B ใช้ในการชุมนุม เจ้าหน้าที่ถ้าหากมันมีข้อสงสัยแบบนี้ ก็เลยส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทดสอบปริมาณแล้ว
โอ้ไม่
จะใช้การทดสอบ
เราต้องคาบรั้ว
เดี๋ยวจะทราบผลในเดือน
เพิ่ม
มีนาคม
อีก อ่ะ
ทดสอบกับหนูจะไปรู้เดือนมีนาว่า
ทำไมกูชอบแหลกๆจังวะ ไปวิ่งนะ FC
ที่
สวัสดีครับ
ไปใช้กับหนูแล้วเป็นอย่างไร จบแถลงข่าวครับ
ขยะมากเนี่ย ขยะ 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 ประหารชีวิตอูฐ ดูเจ็บนะ เจ็บนะ แต่ไม่เข้าเลย ชุดเกราะกูกัน กูให้ดาบไฟมึงเนี่ยตามซะ เกลียดจังเวลาวางผิดเนี่ย อุ้ยลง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  เราหมดแล้ว เราต้องข้ามอีก2อันนะ เราทำเป็นทางขึ้นมาก่อนนะทุกคน กันเจียวกันเจียว อย่างนี้ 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 วางเสาไฟ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราต้องทุบไอ้นี่ทิ้งนะทุกคน เราไม่ใช่กาไฟฟ้า ทำไมวางไม่ติดแล้ววะ ทุบ เอาชิบหายแล้ว มันกลายเป็นเสาไฟลอยได้ดิ ผ่านอัน1 2 3โอเค ไม่มีคัด
มันไม่ได้เกี่ยวกับเราตาเลยนะ วัน วิ่งไปที่โรงพยาบาลแล้ว แทนที่จะไว้วางใจแล้วก็ตัดไว้ให้เขาอะ ก็ลุงเนี่ยพูดมา จะไปหลอกได้ยังไงแล้ว ลูกสาวไว้วางใจมา ไว้วางใจ ใช่สิ
เฮ้ย กูมันโง่
โฟมล้างหน้าที่ดีต้องเข้ากันได้กับทุกคน ครีมโนบุเนเชอรัลเฟสโฟม
เออดี
ลดความมันสาเหตุของการเกิด
กูคิดไม่ติด
เหมาะกับทุกสภาพผิว
ตรงนี้เหรอวะ
ครีมโนบุ
แล้วก็
เฟสโฟม
อย่างนี้เหรอวะแล้วก็อย่างนี้เหรอ เอ้ยไฟดับเลย อันสุดท้ายแล้ว เจ๊เสร็จแล้ว โอ้ยเสร็จสักทีแรงเหลือ เราไม่ทำอะไรนะ เสร็จแล้ววันนี้ ไม่ขี่ เวลาที่เราเก็บของก็ ขอลกตัว เดี๋ยวคนเชื่อไหมผมไปฟาร์มของจากนรกมาเลยนะเนี่ย แม่ฟาร์มของไม่เต็มตัวขนาดนี้ของไม่ลกเลย ของเรามันเยอะ อีทองไม่ได้ใช้เลย มา เราเจอ เพชรกูเหลือ3 เม็ด What the fuck ไปฟาร์มเพชรดีกว่า ไอเหมืองนี่ไม่ได้ลงแล้วนะเพราะว่าไอเราไม่ค่อยได้ลงเหมืองนี้เราลงอีกเหมืองนึง เราจะลงไปทางไหน ทางนี้ดู ที่คุณนุ่มนวลแล้วน่าแย่กว่าอื่นไปแล้ว กูลืมเอาท็อตมาได้ยังไง เราต้องฟาร์มเพชรเพิ่มแล้วทุกคนเพราะว่าบ้านเราขาดแคลนเพชรแล้ว แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะทุกคนเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดหมู่บ้านนะทุกคน วันนี้ผมจะอัดต่อแล้วเพราะว่าไม่ได้อัดนานมาก เพราะว่าไม่ได้อัดนานจริงนะทุกคนมัน หายไปนานเลยไง มันแบบทนไม่ไหวแล้วอ่ะ อ้าวทุกคนผมว่า part นี้ไว้เท่านี้ก่อน อยากไปขุดแร่นะ เพชรก็ฟ้าพัดไม่เอา โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็เร็วๆหน่อยนะ กูแคบใช่ กูรีบอ่ะ โอเคทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาแล้วทุกคน ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยว ลืมต้นเนี้ย ช่างมันเดี๋ยวก็ทำ เอ้าวิ่งเลยไปต้องมาใส่ดิ กูเจ็บร้อนในเลย ไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ผม ไม่กูลืมต้นเฉยเลยว่ะ